นี่ไปแต่มือตัวไม่ต้องเอนไปกับเขา ดูเขาพายเห็นไหมตัวไม่เอนเลย ค่อยๆไปเถอะเออ จะมาบ้าพลังเดี๋ยวเรือล้ม เออ แล้วก็บ่นไปในคลิปเนี่ยอะ นี่ค่อยๆไปค่อยๆไปเออค่อยๆไป เฮ้ย เดี๋ยวชนเขาโอ้ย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  ไป อ้าว ลืมคน พอแล้วมั้ง